สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปรีวิวการใช้งานคีมหนีบ ดอกมะลิตูมนะคะ จากคีมหนีบตัวนี้นะคะ ก็ใช้งานได้ง่ายเนาะ เดี๋ยวจะมาแนะนำกัน ตัวนี้มะลิบานแนะนำไปแล้วนะคะ กล้วยก็แนะนำไปแล้ว ทีนี้ ก็มะลิตูมแล้วก็เอาดินผสมสีขาวหน่อยนึงนะคะ แล้วเราก็มานวดนั่นเอง นวดให้หมาด หมาดแบบประมาณว่ามันไม่เหนียวติดมือนะคะนั่นคือหมาดอยากให้หมาดไวนะคะดินใหม่ๆแกะออกมาหรือนวดผสม สีแล้วมันจะแฉะๆหน่อยนะคะแล้วเราก็แค่นี่คือนวดแบบว่าไม่ต้องทาวาสลีนเพราะเราไม่อยากมีส่วนผสมของวาสลีนหรือน้ำมันอะไรต่างๆเข้าไปอีกเพราะว่ายิ่งจะทำให้มันแห้งช้านั่นเองนะคะแล้วแค่นวดให้ขอโทษค่ะนวดให้หมาดนะคะก็นวดให้หมาดไม่ให้ติดมือนะคะการนวดก็คือแบบต้องฉีกให้มันทั่วๆอนูของดินด้วยนะคะ ประมาณว่า ให้มันทั่วถึงให้หมาดทั่วถึงนั่นเอง นะคะ เนาะ เสร็จแล้วทำไงเราก็เตรียมไม้จิ้มฟันไม้จิ้มฟันตัวนี้นะคะเพื่อมันคือที่และเทคนิคในการถอดออกง่ายนะคะก็คือเราไปพ่นเคลือบเงาเคลียร์นะคะเพื่อให้มันลื่นๆนะคะแล้วเรา reuse สามารถใช้งานได้บ่อยครั้งนะคะโดยไม่ติดชิ้นงานเนาะ เราก็พอนวดเสร็จแล้วนะคะเราก็จะเอาออกมา ปึ๊บก็ทานิดนึงนะคะ ทาวาสลีน สังเกตได้นะคะเราจะทาแค่ครั้งแรกนะคะแล้วก็ ถ้ามันเริ่มติดแล้วเราค่อยทาอีกเราไม่ได้ทาทุกครั้งเวลาเราใส่ อัดบล็อกนะคะแล้วก็ใส่บล็อกเข้าไปนะคะใส่แบบนี้ ปึ๊บกดมาแล้วให้มันนูนๆหน่อยนะคะ อัดก่อนอัดให้เต็มบล็อกข้างล่างนี้ก่อนนะคะแล้วเราก็ให้มันนูนๆขึ้นมา นี่แล้วก็บีบ ลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ไม้จิ้มฟันเข้าไป ปึ๊บ นะคะแล้วก็แกะออกมานะคะแล้วเราก็ ถ้าเราทำแค่หัวมะลิเราก็ไม่ต้องทำก้านมันเราก็ทำแค่หัวแค่ตรงนี้นะคะแล้วเราก็ ลูดนะคะเดี๋ยวหลบ มันไปโฟกัสนะคะ นี่นะคะเราก็แค่ลูบพับแบบนี้นะคะมันก็จะเห็นเป็นลวดลายของกลีบมะลิแล้วนะคะแล้วก็จับปลายหน่อย ลักษณะนี้นะคะ นี่ นะคะ เราก็ไม่ต้องทำก้านแต่ถ้าเราจะทำก้านยาวๆลักษณะนี้นะคะแล้วก็ลูดลงมา คือ คลึงลงมานะคะคลึงลงมาให้มันแนบกับ ดินไปกับ ไม้จิ้มฟันถ้ามันสั้นไปแล้วก็เติมได้ นะคะแล้วก็รูดแบบนี้ นี่ แล้วก็ ให้มันเรียบ เอาหัวยื่นออกมาให้พ้นมือเรานะคะ แล้วก็คลึงไป ให้มันเรียบ แบบนี้ นะคะแล้วก็รูดให้มันเรียบๆสม่ำเสมอ แค่นี้ค่ะแล้วเราก็ตากเสียหาที่เสียบตากนะคะพอมันแห้งแล้วนะคะ เราก็ ทำการเพ้นท์ นะ เดี๋ยวถ้าใครอยากจะทำแบบร้อยมาลัยมะลิร้อยมาลัยนะคะมะลิยังไงมันก็ ใหญ่กว่าดอกพุดอยู่แล้วนะคะนี่คือตามดอกมะลิจริงเลยนะคะแล้วก็ทำเป็นแบนทำเป็นแบนยังไงอ่ะเราอัดก่อน เสียงเลยไม่มีไลฟ์สดหลายรอบ นะคะนวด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 เสร็จแล้วก็อัดใส่แม่พิมพ์ แบบนี้นะคะ อัดลงไปก่อนปุ๊บอัดลงไปก่อนแล้วก็ทำแหลมๆขึ้นมา ปุ๊บแล้วก็บีบ นี่คือแบบไม่ต้องใช้บล็อกตวงนะคะแต่คือใช้วิธีเกี่ยเอาดอกมะลิอาจจะง่ายกว่าดอกอื่นๆอยู่ดอกมะลิตูมนะคะแล้วก็เสียบ ปึ๊บแบบนี้แล้วก็ถอดออก นะคะ นี่ นะคะ ทีนี้เราจะทำแบบร้อยมาลัยนะคะอันนี้สั้นไปเราก็จะเอาประมาณยาวประมาณนิ้วครึ่ง แต่ก่อนอื่นเราก็ต้องพับก่อนพับให้เป็นแนวทางเดียวกันพับนะคะไม่ต้องลูบให้เรียบนะคะพับปุ๊บ แล้วก็รูดออกแบบนี้ ดินไม่พอ เราก็แค่เอามาใส่ นี่จับด้านนี้เบาๆดินหมาดเราจับได้อยู่แล้วถ้าดินไม่หมาดนะคะจับไม่ได้อยู่แล้ว นี่นะคะ ก็ คลึงแค่นี้นะคะ แล้วก็บีบ นะคะ แบบนี้เดี๋ยวก็ชำนาญนะคะบางคนบอกว่าทำไม่ถนัดเดี๋ยวก็ชำนาญให้แบนลักษณะนี้แล้วเราก็ตากแค่นั้นนะคะ หาที่ตากก็คือผ้าขนหนูหรือแผ่นซับความชื้นหรือแผ่นรองตากนี่ของโอก็ มีก็ประมาณนี้ถ้าใครอยากได้แผ่นนี้ก็60 บาทนะคะไว้เบลไว้ตากได้ นี่ลักษณะนี้แล้วก็ทำไว้เยอะๆพอตากแห้งต้นแห้งสนิทนะคะแล้วเราก็ใส่กระปุกไว้แล้วเวลาเราร้อยมาลัยเราก็ค่อยมาร้อยมาลัยง่ายไหมนี่คือมะลิ ดินต้องหมาด ทีนี้ วิธี เดี๋ยวเก็บดินไว้ก่อน วิธีที่ Paint ไม่ใช่วิธีที่ paint วิธี paint ก็เอาง่ายๆนะคะ เวลามันแห้งแล้ว นะคะ ก็ เราเอาออกจากก้านให้ได้ก่อนแล้วเราค่อย paint ถ้าเราถอดออกไม่ได้อย่างนี้เราก็ต้องใช้ตัวช่วยคีมหนีบนะคะก่อนอื่นนะคะเรามาตัดขอบเขาก่อนนะคะมันแห้งสนิทแล้วนะคะเรามาตัดขอบเขาออกอย่างนี้ นี่ ตัดปลายเขาแล้วค่ะ เอากรรไกรหนีบเฉพาะดินนะคะ เบาๆมาแล้วก็รูดออกนี่ นะคะมันจะออกง่าย แล้วตรงนี้เราพ่นเคลือบมันจะลื่น ไว้ที่ฟันแล้วก็หาที่จับแล้วก็หมุน อ๋อก่อนอื่นก่อนที่จะหมุนเราก็ต้อง ทำให้มันร่อนคือเบาๆปึ๊บบีบบีบบีบให้มันร่อน จะใช้เข็มหมุดก็ได้นะคะหรือจะใช้เข็มก็ได้นะคะ เข็มเย็บผ้าแต่เราต้องสต็อกของเยอะหน่อยแล้วก็บีบเบาๆให้มันร่อน แต่ดินต้องแห้ง พอร่อนครบเสร็จแล้วเราก็ถอด นี่หมุนถอดออกง่ายเห็นไหมคะแล้วไม้จิ้มฟัน แบบประหยัดไม้จิ้มฟันรียูสใช้ได้อีก นี่นะคะแล้วถ้าเป็นดินดีนะคะเมื่อแห้งแล้วเราบีบนี่เราไม่ต้องทำเป็นแบนๆอย่างนี้เมื่อแห้งแล้วเราบีบเราก็แทงเข็มทะลุ นะคะ นี่ นี่ นี่แบบนี้นะคะ มันจะเหมือนมะลิจริงเลยเราไม่ต้องมาบีบให้แบน นี่นะคะมันก็แทงเข็มทะลุนะคะดินตัวนี้โอก็ใช้ดินธรรมดา ของโอก็คือ LHM แต่ดีมากนิ่มมาก คือดินตัวนี้นิ่มมากรีดได้บางมากคือตัวนี้นะคะ นี่เห็นไหมคะก็แทงเข็มทะลุง่ายๆวิธี paint ยังไงเราถอดออกมาอย่างนี้นะคะเราก็มา paint ได้ นะเราถอดออกจาก ไม้จิ้มฟันเสร็จแล้วเราก็มา paint นะคะ ถ้า paint ด้วยสีน้ำมันเราจะมาวางแบบนี้ไม่ได้นะมันจะเลอะพื้นเลอะตัวอื่นแต่ถ้าสีฝุ่นเราก็ออกมานิดเดียวแล้วก็แค่แตะรูปเบาๆแบบประมาณนี้นะคะหรือใคร จะ paint ในก้านนี้ก็ได้แล้วค่อยแกะทีหลังก็ได้นะคะแล้วก็ลูบ เบาๆ แล้วก็ไปเสียบตาก นะคะ แบบนี้ ก็เราค่อยแกะทีหลังก็ได้แล้วก็ paint ลักษณะนี้ นะคะเบาๆ เราใช้ไม่เยอะลูบนิดหน่อย นี่ แค่นี้นะคะ ตัวนี้เหมือนกันนี่ ง่ายๆเห็นไหมคะนี่วิธี paint นะคะ แต่ คีมหนีบโอ้มีจำหน่ายแค่ไซส์เดียวนะคะ ไซส์มาตรฐานเลยนะคะไซส์ใหญ่เดี๋ยวจะมีเล็กจิ๋วตามมาแต่ก็ยังไม่ใช่ตอนนี้นะคะชิ้นละ150 บาทนะคะใครสนใจ สั่งได้แต่ว่ารอบส่ง ช่วงนี้รับออเดอร์มาเยอะนะคะรอบส่งอีกทีวันจันทร์นะคะถ้าใครไม่พร้อมก็ยังไม่ต้องสั่งเพราะว่าโอ้จะรับจองต่อเมื่อโอนแล้วเท่านั้นนะคะ อ่ะหมดละ นี่ง่ายไหมนี่แบบเราไม่ต้องใช้ดินสองสี ใช้แค่สีเดียวเราก็เพ้นแบบนี้ นะคะ หรือเราจะทำดอกตูมดอกตูมอะไรดอกตูมมะเขือดอกตูมนู่นนี่นั่นเราก็เปลี่ยนจาก สีเขียวเป็นสีม่วงหรือดอกไม้แต่ละสีของชนิดนั้นๆเรามาทำไป ก็ว่ากันไปนะก็ตามนี้ค่ะง่ายๆนะคะใครสนใจสมัครเรียนก็สมัครเรียนได้นะคะพร้อมชุดฝึกนะคะ599 บาทค่ะ ถ้าซื้อชิ้นเดียวก็150แต่ถ้าสมัครเรียน ด้วยได้ชุดฝึกด้วยก็คุ้มค่ะ เพราะเราทำได้หลากหลายไปแล้วค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ